จากแสงแรกแห่งสยามสู่พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย ปีใหม่นี้ถ้าใครไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ ที่การไฟฟ้านครหลวงที่วัดเลียบเนี่ยเขามีการแสดงแสงสีเสียงถึงวันที่ แปด มกราคมครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO planet นะครับ ผมจะเข้าไปชมงานแสดงแสงสีเสียงนะครับ จากแสงแรกแห่งสยามสู่พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย จัดแสดงขึ้นที่การไฟฟ้านครหลวงที่วัดเลียบเชิงสะพานพระปกเกล้าเนี่ยนะครับ คงจะรู้จักกัน เป็นงานที่เข้าชมฟรีนะครับ ถึงวันที่ แปด มกราคม แล้วก็จะมีการแสดงนะครับ จุดประกายพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยวันละสองรอบนะครับ ตอน หกโมงครึ่ง แล้วก็หนึ่งทุ่มครึ่งก็จะเป็นการแสดงแสงสีเสียง แล้วก็ประวัติศาสตร์ของการไฟฟ้าไทย แล้วถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะมีชมชิมช็อปนะครับ มีการออกร้านอาหารชื่อดังของย่านเขตพระนครด้วยนะครับ ช่วงปีใหม่ใครว่างหรือว่าไม่ได้ไปต่างจังหวัดก็มาชมกันได้นะครับ ที่การไฟฟ้าวัดเลียบก็จะเห็นเขาการแสดงเนี่ยแล้วก็ฉากหลังเนี่ยจะเป็นอาคารเก่านะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก แล้วด้านข้างที่เป็นโชว์เคสเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติต่างๆของการไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยนะครับ เขาก็จำลองมาจากอาคารหลังนี้เช่นกันนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ เวลาเรียนหนังสือเนี่ย ประเทศไทยก็มีไฟฟ้าใช้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุค modernization ประเทศไทยก็ถือว่าก้าวหน้ามากเลยนะครับ มีทั้งไฟฟ้ารถไฟแล้วก็รถรางที่ใช้ไฟฟ้า ใช้เป็นชาติแรกๆของเอเชีย อย่างไฟฟ้าเนี่ยเรามีพอๆกับยุโรปบางประเทศเลยนะครับ เท่มาก อันนี้เขาก็จำลองให้ดูนะครับ เป็นโคมไฟในพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นพระที่นั่งแรกที่สร้างสมัยรัชกาลที่ห้า ก็สร้างแบบยุโรปเพื่อรองรับการใช้ไฟฟ้า แล้วก็มีการสร้างโรงไฟฟ้าวัดเลียบนะครับ ประวัติศาสตร์ต่างๆของอาการมีไฟฟ้าในประเทศไทยก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สัมพันธ์กับการมีรถรางไฟฟ้านะ ยกเลิกไปพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ผมและผู้ชมช่อง BOO planet ส่วนใหญ่เราก็คงยังไม่เกิดกันนะครับ อาจจะเคยได้ยินมาบ้าง แล้วก็อนาคตตรงอาคารหนึ่งที่เป็นอาคารเก่าสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยเขาก็กำลังจะปรับปรุงไปทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ น่าจะเปิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีก สาม ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาคารคลาสสิกเลยทีเดียวนะครับ เป็นการใช้คอนกรีตเสริมเหล็กอาคารแรกๆนะครับ ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ หก ก็สมัยก่อนก็ต้องเป็นช่างต่างประเทศนะครับ เป็นผู้ก่อสร้างช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้รับผลกระทบนิดหน่อยนะครับ รวมถึงโรงไฟฟ้าอาคารต่างๆที่อยู่ในบริเวณนี้ แล้วก็วัดราชบูรณะด้วย ก็จะมาเช็คอินถ่ายรูปแสงไฟสวยๆ หรือว่าภาพ street art นะครับ เอ็ม อี เอ Spark นี่ก็น่าจะเป็นชื่อของพิพิธภัณฑ์ของการไฟฟ้าในอนาคตตัวมัสคอตแหลมๆเนี่ยเขาคืออะไรน้องเจิดจ้าใช่ไหมครับ ถ้ามาช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือตรงปีใหม่เนี่ยก็คงจะมีกิจกรรมแล้วก็ร้านค้าคนก็คงจะมาเยอะคึกคักนะครับ แล้วก็มีสวดมนต์ข้ามปีด้วยที่วัดราชบูรณะหรือว่าวัดเลียบข้างๆนี่นะครับ ถึงวันที่ แปด มกราคมนะครับ ก็ไปชมกันได้นะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม BOO planet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ